อุ้ยทาต่ำเลยนะ ให้ตำให้ โอ้ กาแฟอหย่างมันจางคักจาง ต้องกาแฟแบบใดโอ้ยเดี๋ยวบ่แซ่บบ่นัวจังหน่อยเนาะจางก็จาง
จ้างติ สั่งกระทาแป๊บนึงเด้อ โอเค
有人，你别笑。
แกงปลา
แกงป่านี่คือบ่มีน้ำ ว่าสิสดน้ำ
สิสดน้ำ
เออ
บ่พอติซ้ำเนี่ย
บ่มีน้ำสดนะ
เออเดี๋ยวเด้อ สดสดปะเนี่ยสด